แล้ว มองกล้องก่อน มองกล้องก่อนมองกล้องก่อนทุกคนพ่อ มองกล้องก่อนครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่ในลิฟต์แล้วตอนนี้ผม อยากจะเก็บภาพ ที่สุดยอดในชีวิต ตอนนี้ผมได้ขึ้นอยู่บนเหนือลิฟต์แล้วนะครับ ของแท้ครับลิฟต์ นี่เลย จุดที่เราจะขึ้นไปอาจจะมีเสียงดังหน่อย ตรงนี้ไม่โดนอะไรใช่ไหม ขึ้นแล้ว ตอนนี้ประตูปิดแล้วครับ ภาพต่อจากนี้นะครับ <laughs> คุณมองรถคันนี้ดีๆ พ่อดีๆนะ ตอนนี้พากันขึ้นมาบนลิฟต์กันหมดแล้ว ชนพอดีป่ะครับ อ๋อฝั่งนู้นโดนใช่ไหมอุ้มระวังฝั่งนู้นชนสะพาน ขึ้นแล้ว <laughs> ตอนนี้ขึ้นแล้ว <laughs> ขึ้นแล้วนะครับ ดู โอ้โห ดูกันดีๆ นี่ครับ <laughs> โอ้สุดยอด <laughs> สุดยอดจริงๆเป็นไงวิวสุดยอดเลย
เอาให้ลงแล้วเลยอ่ะ ลงก่อนเด้อ แอบนั่งลงก่อนเด้อ
โอ้โห ดูรถเลยครับเหลือคันนิดเดียว <laughs> จริงๆ <laughs> รถเหลือคันนิดเดียวเลย ตอนนี้เราอยู่หน้าผาเลยครับ เราไต่ผาแบบ สุดๆเลย
ผาเนี่ยผาเนี่ย
นู่นนะครับแล้วนู่นคือทางที่เราขึ้นมากันเมื่อสักครู่เอง นะครับอันนู้นคือทางที่เราขึ้นมายังไม่เห็นวัดเลยนะเนี่ย
แล้วนู่นถ่ายไปนู่นเลยนู่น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 
อันนี้ยังไม่เห็นวัดนะ
วิดีโอเปล่าวิดีโอเปล่า
อันนี้คือโอ้โหวิวต้องบอกว่าสุดยอด โอ้โหสวยมาก นั่นครับตอนนี้เราเห็นทางเริ่มจะเห็นทางชัดขึ้นมาหน่อยแล้ว
ยอดแล้วอันนี้
นู่นนะครับหลังคา อันนู้นเลยอันนู้นเลย ที่เราอยู่กัน นะครับที่เราขึ้นมาเมื่อสักครู่
ค่ายทหารเรือเลย
นู่นครับเห็นคนหรือเปล่านิดเดียว อุ้ย อุ้ยเสียว <laughs> อู้
ปีนมาเลย
เดี๋ยวของเราลงก่อนตอนนี้ของเราลงก่อนแล้ว <laughs> อ้าวปีนเลยเหรอ
คืนไม่รอดแล้ว
เดี๋ยวนะ ปีนเลยรอดได้หมดเลย ฮึบ
ก็ต้องขึ้นไปหมดอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่ใช่เดี๋ยวเขานี่เดี๋ยวขึ้นมาอีก
ยัง นี่ตอนนี้ละ โอเคหมดแล้วครับ
หมดแล้วครับมาเลยมาเลย
โอ้โห ขึ้นมาแล้ว อีกหนึ่งชุดขึ้นมาแล้ว
กงเปิดกงเปิด
ไอ้เป็นไร
ไอ้ลงข้างล่างเปล่า
เอาละครับตอนนี้ ไม่กล้ามองอะไรเลย
ถ่ายก็วิดีโออ่ะ
สุดยอด นี่ครับหน้าผา มีรถอยู่ข้างบนด้วยเอารถคันนี้ขึ้นมาได้ยังไงอะ
ฝันมา
ฮะ โอ้โห สุดยอด
รถขึ้นยังไงอะ
เขาประกอบแล้วมาข้างเอามา เดี๋ยว เราจะไปดูรถหนึ่งคัน คันนี้สั่งประกอบ เอ้า ลืมรองเท้าแล้ว
ตื่นเต้นลืมรองเท้าเลย
โอ้โห เป็นลิฟต์ที่ สุดยอดเลย ฮะ เรียบร้อยแล้ว ดูดิ โอ้โห ตอนนี้เห็นหัวยอดหลังคาตุ้มสุดๆแล้วได้แค่นี้ แค่นี้จริงๆโอ้โห
อ้าวให้เดินมาแล้วยกมาด้วยสิ
อันนี้คือไร่นะครับที่อยู่ โดยรอบ
กดให้ก่อน
เอามุมไหนดีครับ มุมไหนสวย
กดเลยไม่เป็นไร
1 2 3
เห็นวิวใช่ไหม เห็นวิวใช่ไหม
ครับ ครับเดี๋ยวต่อไปเราไป